สวยแท้ไฟ โอ้โห พามาดูชมไฟ ในประเทศญี่ปุ่นนะ ประดับไฟ ที่ต้นซากุระสวยงามมากๆเลยค่ะ จะมีงานอะไร นะครับประดับ หน้าหนาวเนาะสวยสวยสวย พาเที่ยวชม สวยจังเลย นี่ ประดับไฟสวยงาม ในญี่ปุ่นนะคะ จังหวัดยามานาชิ นี่แถวอิสวะค่ะ ประดับสวยงาม สวยๆงามๆสวยๆงามๆ ไปดู พามาส่องดูไฟกันนะคะ นี่ ในประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะทำอย่างนี้แหละ อันที่ต้นซากุระ นี่ แทนดอกนะคะ เขาใช้ไฟแทนดอกค่ะ สวยงามนะ เป็นแถว ประดับไฟเป็นแถวเลย มีนักท่องเที่ยวเดินกันนะกลางคืนเดินเป็นแถว แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโรงแรมทั้งหมดนะคะ